สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาที่ 2 ของวันนี้คือวิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้คุณครูเค้กจะพานักเรียนทุกคนไปทำแบบฝึกหัดทักษะภาษา บทที่ 4 กลัวทำไม ในหน้าที่ 40 ถึงหน้าที่ 41 นะคะ วันนี้ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดทักษะภาษาขึ้นมา และเปิดไปที่หน้า 40 ถึง 41 นะคะ เมื่อนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า 40 แล้ว นักเรียนจะเจอกับข้อแบบฝึกหัดข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 คำชี้แจง เขียนคำใหม่ โดยใช้คำขึ้นต้นตามที่กำหนด เขียนคำใหม่โดยใช้คำขึ้นต้นตามที่กำหนดนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำโดยใช้คำขึ้นต้นตามที่แบบฝึกหัดกำหนด เรามาดูว่าแบบฝึกหัดกำหนดคำอะไรมาให้เราบ้าง คำจะมีอยู่ทั้งหมด 5 คำนะคะ คำขึ้นต้นคำแรกคือคำว่าแม่ คำที่ 2 คือคำว่าไฟ คำที่ 3 คือคำว่าตะ คำที่ 4 คือคำว่าน้ำ คำที่ 5 คือคำว่าความนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 คำขึ้นต้น และให้นักเรียนเขียนคำใหม่จากคำขึ้นต้นที่แบบฝึกหัดกำหนดมาให้ อย่างเช่นข้อที่ 1 เขากำหนดคำขึ้นต้นมาให้คือคำว่าแม่ เขาก็ยกตัวอย่างการเขียนคำใหม่โดยใช้คำขึ้นต้นคำว่าแม่ โดยเขาเขียนว่าแม่มดนะคะ เขาเติมคำว่ามดลงไปท้ายจากคำขึ้นต้นนะคะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนจินตนาการและคิดเพิ่มว่านักเรียนจะเขียนคำไหนที่เอาคำว่าแม่ขึ้นต้นนะคะ เป็นคำว่าแม่อะไรดีเอ่ย เขาเอาแม่มดไปแล้ว เราเอาแม่น้ำได้ไหมคะ ได้เนาะ เพราะเป็นคำว่าแม่ขึ้นก่อนเหมือนกันนะคะ แม่น้ำอันนี้คือข้อที่ 1 มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาเอาคำว่าไฟขึ้นก่อน เขายกตัวอย่างคำว่าไฟฉาย เราเอาไฟอะไรดี ไฟฟ้าได้ไหมคะ ได้นะคะ แล้วก็เขียนไปไฟฟ้า ทีนี้มาดูคำที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ เขากำหนดคำว่าตะมาให้ แล้วเขายกตัวอย่างว่าตะแคง เราจะเอาตะอะไรดี ตะกร้าได้ไหม ได้นะคะ ตะกร้านะคะ อันนี้คือข้อที่ 3 เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูข้อที่ 4 ข้อที่ 4 คำว่าน้ำ เขายกตัวอย่างคำว่าน้ำแข็งมา เราเอาน้ำใจได้ไหม ได้นะคะ น้ำใจ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 เขาให้คำว่าความมา ยกตัวอย่างคำว่าความรัก เราเอาความสุขได้ไหม ได้นะคะ ความสุข อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูทั้งหมด 5 ข้อ 5 คำเลย นักเรียนสามารถเขียนแตกต่างจากคุณครูได้นะคะ ให้นักเรียนคิดเพิ่มและเขียนให้แตกต่างจากคุณครูเนาะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 ข้อที่ 9 นะคะ ทีนี้เรามาดูที่แบบฝึกหัดหน้าที่ 40 ข้อที่ 10 กัน ข้อที่ 10 นะคะ จะอยู่ด้านล่างของข้อที่ 9 เนาะ ข้อที่ 10 คำชี้แจง แต่งประโยคจากภาพ แต่งประโยคจากภาพ เขาจะมีภาพมาให้เรานะคะ แล้วให้เรานำภาพนี้ไปแต่งประโยค ดูก่อน ภาพแรกคือภาพอะไรเอ่ย ภาพแรกเป็นภาพของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายสองคนนี้ชื่อว่าน้ำใสกับภูผาใช่ไหม น้ำใสกับภูผากำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังไหว้อะไรสักอย่าง เราจะแต่งประโยคว่ายังไงดี แต่งว่า น้ำใส กับ ภูผา กำลัง ไหว้พระได้ไหมคะ ได้เนาะ ไหว้ พระ เรียบร้อยนะคะ ประโยคแรกนะคะ แต่งประโยคจากภาพเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดู ภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นอัญมณี อัญมณีสิ่งนี้เรียกว่าเพชร เพชรเราจะแต่งประโยคว่ายังไงดี แต่งแบบนี้ได้ไหมพ่อ ขุด เจอ เพชร ในไหนดี ใน ถ้ำ ได้ไหมคะ ได้เนาะพ่อขุดเจอเพชรในถ้ำก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 ข้อที่ 10 นะคะ ทีนี้ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 41 นะคะ หน้าที่ 41 ก็จะเป็นแบบฝึกหัดที่ต่อเนื่องจากหน้าที่ 40 จะเป็นการแต่งประโยคจากภาพนะคะ โดยจะมีภาพที่เหลือ อีกประมาณ 5 ภาพให้เราได้แต่งประโยคนะคะ ภาพแรกคือภาพเต็นท์ ภาพที่ 2 คือภาพไฟฉาย ภาพที่ 3 คือภาพก้อนหิน ภาพที่ 4 คือภาพยุง ภาพที่ 5 คือภาพอะไรเล็กจังเลย ภาพที่ 5 คือภาพหมู่บ้านนะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคเพิ่มนะคะ จากทั้งหมด 5 ภาพของหน้าที่ 41 เนาะ หน้านี้จะให้นักเรียนได้ทำด้วยตนเองนะคะ วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 ถึงหน้าที่ 41 นะคะ ถ้าหากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร สามารถสอบถามคุณครูได้นะคะ วันนี้ให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดให้เสร็จนะคะ ลงมือทำได้ค่ะ